นี่นี่คือ หมู่บ้านกะเหรี่ยงคอยาว ลองเน็ก กะเหรี่ยง มันได้ยินเสียงห้วยน้ำดังด้วยนะ มีขายของฝากด้วย นี่ของฝาก หลายอย่าง bye bye ดิ เออ <laughs> อ่ะขัน แต่อากาศมันดีมากเลยอ่ะโหอยากจะนั่งขนาดเราอยู่สวนก็อากาศดีแล้วนะ นี่อากาศดีมากเลยอ่ะ bye bye ดิ โอเคโอเค ไก่อะไรวะเนี่ย อ๋อไม่ได้ยินเสียงน้ำแล้วนี่ กี้ได้ยิน เสื้อผ้าก็น่าซื้อนะ bye bye สิ bye bye เออเออ <laughs> ของสวยมากเลย อ๋อนี่ก็น่าซื้อนะเนี่ย อ๋อมีปืนด้วย ปืนแก๊ป
เอาปืนอ่ะปืนแล้วเอาแล้วร้อยค่ะ
อ๋อ แล้วอีกอันนี้อะไรอ่ะ
น่วง
นี่อะไรเนี่ย
เออน่วง
อ๋อ ลูกกลิ้งเหรอ
น่วง
อ๋อนวดอ๋อ อ๋อนี่สำหรับนวด
อืม
อ๋อ
ร้อยห้าสิบบาทเนี่ย
อืม แหวนนี่วงเท่าไหร่
ร้อยหนึ่งจ้ะ
อ๋อ
ไก่ข้าวเนี่ย
นั่นอะไรอ่ะ
ไก่
อ๋อ อ๋อเอาไปไปฝากเด็กเนาะ อ๋อสินค้าเหมือนกัน
อืมกัน
อ๋อแล้วนี่อะไรนะที่เอาไปเก็บนะอะไรนะ
นี่กะ
ไม่เออเนี่ยอะไรอ่ะ
นี่สี่สิบบาท
ไม่ใช้ทำอะไร
อืมทำอะไร สี่สิบบาท
อืม
เราก็ว่า
ใช้ไม่เป็นอ่ะไม่รู้ว่าไปทำอะไร <laughs> ใช้ไม่เป็น นี่ เพื่อนๆก็มานั่งสบายกันก็เลยนั่งชิงช้ากัน ปิดจมูกซะก่อนเพราะเขาสั่งไว้ว่าอยู่ในที่ชุมชน ให้ปิดจมูกโรคใหม่มันมาแล้ว ก็เลยปิดซะหน่อย ค่าเข้าที่นี่เนี่ยค่าชมเนี่ยคนละร้อยนะหัวละร้อยบาท ก็ได้มาแล้วสมใจแล้วไม่เคยมา ไม่เคยมาก็ได้มาแล้ว